ช่วงนี้เดือนมกราเนาะครับ ดอกกำลังหลายเนาะ
แม่นครับกำลังบานกำลังเป็นหางแย้
กำลังเป็นหางแย้
ครับ
ช่วงนี้ดูแลยากบ่ครับ
ก็ต้องฉีดไอ้ยาเพลี้ยไฟไรแดงเฮาเนี่ยครับ
อืม
ก็ให้ฮอร์โมนทางใบนำพวกแคลเซียมโบรอน
ครับ เพลี้ยไฟไรแดงนี่เพิ่นเพิ่นมีผลกระทบจังใดกับกับทุเรียนครับผม
เพิ่นก็จะมาเฮ็ดให้ดอกทุเรียนเฮาโลนนำนะครับ
คือจังตัวน้อย
เขาก็มากินใบกินดอกมันจังซี่ถ้ากินใบก็สิใบใบกูดใบจังเขาใบงอเขาถ้ากินดอกก็ดอกเฮาหลุดร่วงนะครับ
โอ้ฉีดจักจักเทื่อฉีดเทื่อหนึงครับสำหรับไอ้เพลี้ยไฟไรแดง
สิบกว่ามื้อครับเดือนหนึงก็สองเทื่อ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งก็คันสมมุติดอกบานจังซี่มันก็สิมีคราบเป็นน้ำหวานเพิ่นนะครับเฮาก็ฉีดกันในพวกไอ้เพลี้ยน้ำตาลนำจังซี่ครับ
อืมตัวเดียวกันบ่ครับผม
บ่ครับตัวเพลี้ยน้ำตาลก็อีกต่างหาก
ตัวเพลี้ยน้ำตาลต่างหาก
แม่นครับ
แต่ว่าก็ต้องฉีดป้องกันเพิ่นไว้คือกัน
ฉีดครับฉีดทั้งกันราพร้อม
ครับ
ถ้าน้ำบ่พอนี่เฮาก็สิมาเบิ่งว่าช่วงประมาณสี่ห้าโมงแลงนี่ดอกเพิ่นจะบานบานเป็นรูประฆังถ้าเพิ่นบานแห้งได้บานตะกอนห้าโมงแลงนี่ก็คือว่าน้ำหลายเฮาก็ต้องงดน้ำมาอีก
โอ้เพิ่นสิบานก่อนถ้าห้าโมงแลงนี่เพิ่นเริ่มบานนี่แสดงว่าน้ำเพิ่น
ครับเดี๋ยวนี้มันกำลังนี่คือคือจังซี่มันก็กำลังสิจูมจังซี่นะครับ
ครับ
จักหน่อยมันก็สิเริ่มบานค่ำมาก็สิเริ่มบานออก
อืมโหนี่ก็หลายเด้ละปีนี้เนาะ
ครับครับ
คุณนะ
หลายอยู่ครับ แต่ว่าอากาศเย็นแห้ง
อากาศเย็นเฮ็ดยากกันบ่ครับสำหรับปีนี้
ปีนี้เฮ็ดยากแน่อยู่
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับมื้อนี้เฮามาเยือนทุเรียนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับปลูกแบบโคกหนองนาเด้อครับพี่น้องครับ ถือว่าสำเร็จอย่างงดงาม ปีที่แล้วนี่ให้ผลผลิตดีขนาดครับ ปีนี้เฮาเข้ามาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ พี่น้องครับพร้อมทั้งสอบถามวิธีการของเพิ่นไปนํนะครับพร้อมกับการรับชมไปนํครับก่อนอื่นเฮามาสวัสดีอ้ายเจ้าของสวนเพิ่นซะก่อนครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับเสกสรรรักผลครับ อยู่บ้านหนองโดนตำบลคันไดอำเภอสิรินธรเฮาครับ
ครับ โอ้บักทุเรียนเฮาปีนี้คักเนาะใหญ่ขึ้นมาหลาย
ก็ใหญ่ขึ้นได้เติบครับ
ครับเป็นพันธุ์หมอนทองเนาะนี่ครับเนาะ
ครับเป็นหมอนทองเบิดครับ
โอ้ยเบิ่งทีละครับพี่น้องครับ ดอกช่วงนี้เดือนมกราเนาะครับ ดอกกำลังหลายเนาะ
แม่นครับกำลังบานกำลังเป็นหางแย้
กำลังเป็นหางแย้
ครับ
ช่วงนี้ดูแลยากบ่ครับ
ก็ต้องฉีดไอ้ยาเพลี้ยไฟไรแดงเฮาเนี่ยครับ
อืม
ก็ให้ฮอร์โมนทางใบนำพวกแคลเซียมโบรอน
ครับเพลี้ยไฟไรแดงนี่เพิ่นเพิ่นมีผลกระทบจังใดกับกับทุเรียนครับผม
เพิ่นก็จะมาเฮ็ดให้ดอกทุเรียนเฮาโลนนำนะครับเขาก็มากินใบกินดอกมันจังซี่ถ้ากินใบก็สิใบใบกูดใบจังเขาใบงอเขาถ้ากินดอกก็ดอกเฮาหลุดร่วงนะครับ
คือจังตัวน้อยๆโอ้นี่บ่ครับซ้ำซ้ำนี่บ่ครับนี่ ซับดอกดอกดอกซ้ำไหนครับที่มีผลกระทบต่อเพลี้ยไฟไรแดงเพิ่นเข้า
มันสิเข้าแต่ช่วงน้อยมั้งครับแต่รุ่นน้อยแต่ถึงนั้นก็กลายมาก็ใกล้สิเป็นดอกหอมนะครับ
อ๋อ คือตอนนี้นะถ้าถ้ามีอยู่นี่สามารถป้องกันทันบ่ครับนี่
แม่นครับผมก็ฉีดไปเมื่อวานนี่
ครับ
สีได้แดงสีก็เขามาจังซี่เขาน้ำช่อดอกที่มันจะเหี่ยวๆเฮาก็ต้องฉีดไปนำกันไว้นำครับ
โอ้ เฮาสังเกตได้บ่ว่าของเฮามันมีเพลี้ยไฟไรแดงเข้าสวน
มันจะเป็นคราบเหลืองๆครับครับแม่นนั่นนะแต่ตัวนี้ผมได้ฉีดเมื่อวานนี่
โอ้ได้ฉีดเข้ามาแล้ว จริงๆก็สิมีคราบให้เห็นอยู่
แม่นครับเพราะว่ามันมานำลมพวกเพลี้ยไฟไรแดงมันมานำลม
ครับ มันนำลมมาจากคนที่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนแล้วนำบ้านเฮาเพิ่งจะพ้นฤดูกาลเฮ็ดสวนจังซี่บ่ครับมันก็มา
แม่นก็มานำพวกเพิ่นปลูกสวนปลูกหยังนำสินะครับ
โอ้
เพราะว่าหน้านี่มันเป็นหน้าหนาวโรคมันมานำลม
ครับก็ต้องป้องกันไว้เนาะ
ต้องป้องกันไว้ถ้ามันเข้านะเฮาเอายากนะครับ
อืมโอ้ฉีดจักจักเทื่อฉีดเทื่อหนึงครับสำหรับไอ้เพลี้ยไฟไรแดง
สิบกว่ามื้อครับเดือนหนึงก็สองเทื่อ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งก็คันสมมุติดอกหวานจังซี่มันก็สิมีคราบเป็นน้ำหวานเพิ่นนะครับเฮาก็ฉีดกันในพวกไอ้เพลี้ยน้ำตาลนำจังซี่ครับ
อืมตัวเดียวกันบ่ครับผม
บ่ครับตัวเพลี้ยน้ำตาลก็อีกต่างหาก
ตัวเพลี้ยน้ำตาลต่างหาก
แม่นครับ
แต่ว่าก็ต้องฉีดป้องกันเพิ่นไว้คือกัน
ฉีดครับฉีดทั้งกันราพร้อม
ครับ เพิ่นสิเหนียวบ่เพลี้ยน้ำตาลนี่ครับ
เหนียวครับเหนียวเพราะว่าเกสรไอ้ทุเรียนเพิ่นก็เป็นน้ำเหนียวอยู่แล้ว
โอ้ก็มาถือตัวนี้อีก
ครับ
แล้วมีผลกระทบบ่ถ้าเพลี้ยน้ำตาลนี่ครับต่อต่อดอกต่อหยังนี่
มีผลคือกันครับมันก็จะเป็นเป็นราคือเป็นราลำรานี่
โอ้
แบบหน่วยทุเรียนถ้ามันใหญ่มากปุ๊บถ้าเพิ่นจะจับเพิ่นแป้งเกลี่ยแป้งเกลี่ยหยังมาก็จะเป็นราลำขึ้นข้างหน่วยก็เป็นผิวบ่งาม
เป็นผิวบ่งาม
ครับ
อืมของเฮานี่ปีที่แล้วนี่บอกว่างดงามแฮงเด้ครับ ปีนี้รับจองแล้วบ่ปีนี้
ยังยังครับหน่วยก่อน
ให้เป็นหน่วยก่อน
<laughs> หางแย่
โอ้เป็นหางแย่เอาขอสอบถามเนี่ยนิดนึงเพื่อพี่น้องเฮาปีกายนี่ลืมนะครับ คูของเฮานี่ที่เฮ็ดนี่ความกว้างประมาณเท่าใดครับ
ไอ้จกเฮ็ดคูเป็นดังเตานี่ประมาณเจ็ดเมตรครับ
อืมนี่ที่เฮาเห็นนี่ทั้งเบิดนี่เป็นหลังเตาประมาณเจ็ดเมตร
ครับ เจ็ดเมตรครับ
เป็นหยังยังต้องเป็นหลังเตาครับ เป็นแบบธรรมดาได้บ่
บ้านเฮามันเป็นพื้นที่นานะครับ
ครับ
ถ้าเฮาปลูกพื้นราบมันสิย้านมันระบบฮากมันกับไอ้น้ำท่วมโคลนเพิ่นนะครับ
โอ้
เฮาจำเป็นต้องเฮ็ดเป็นโคกไว้
โอ้นี่เป็นโคกเป็นหลังเตาเนาะตรงนี้เนาะ
ครับ
หลังเตานี่ก็สูงประมาณเกือบพอเมตรตัวนี้เนาะครับเนาะ
ก็ราวๆนะครับ
อืมนี่ครับสปริงเกอร์นี่ก็ต้องสองพุ่นบ่ครับอ้ายจังสิพอ
ใส่สองครับเพราะว่าขัดหัวเดียวมันสิตกแต่อยู่ฝั่งเดียวขัดสองหัวก็กระจายได้เบิดนะครับ
โอ้น้ำถือว่าเพียงพอแต่หัวเดียว
แม่นครับถ้าเป็นเป็นหน่วยใหญ่มากน้ำสิบ่พอก็สิรัดถิ่มอีก
โอ้ โอ้นะครับนี่นี่ในช่วงนี้ที่เห็นว่ามันเป็นดอกแนวนี่ไอ้สันนี่ใส่น้ำให้เพิ่นดนปานใดหลายจักนาทีครับต่อรอบ
ตอนนี้ให้มื้อเว้นมื้อ
ครับ
มื้อละยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีสิครับ
ยี่สิบ ยี่สิบห้านาที
ครับ
ต้องควบคุมอยู่บ่ครับน้ำหรือว่า
ควบคุมครับ เพราะว่าคันเฮาให้หลายนี่ปุ๊บไอ้หางแหย่เพิ่นก็สิโดนเพิ่นว่ากวนอันนี้เพิ่นก็สิบวมก็สิเฮ็ดให้มันโดนนะครับ เฮาก็ต้องกำหนดน้ำคันเฮาให้น้ำมื้อนี้เฮาก็เข้าเบิ่ง
อ๋อ ครับ
ว่ามันมีการหลุดร่วงบ่ถ้าหลุดร่วงเฮาก็ถอยน้ำมาอีกสินะครับ
ครับโอ้ถ้ามันหลุดร่วงเราก็สิถอยถอยน้ำลงมาอีกถ้าเพิ่มน้ำ
ถ้าน้ำบ่พอนี่เฮาก็สิมาเบิ่งว่าช่วงประมาณสี่ห้าโมงแลงนี่ดอกเพิ่นจะบานบานเป็นรูประฆังถ้าเพิ่นบานแห้งได้บานต่อก่อนห้าโมงแลงนี่ก็คือว่าน้ำหลายเฮาก็ต้องงดน้ำมาอีก
โอ้เพิ่นสิบานก่อนถ้าห้าโมงแลงนี่เพิ่นเริ่มบานนี่แสดงว่าน้ำเพิ่น
ครับเดี๋ยวนี้มันกำลังนี่คือคือจังซี่เพิ่นก็กำลังสิจูมจังซี่นะครับ
ครับ
จักหน่อยเพิ่นก็สิเริ่มบานค่ำมาก็สิเริ่มบานออก
อืมโหนี่ก็หลายเดะล่ะปีนี้เนาะ
ครับครับ
พุ่นนะ
หลายอยู่ครับแต่ว่าอากาศเย็นแห้ง
อากาศเย็นเฮ็ดยากกันบ่ครับสำหรับปีนี้
ครับปีนี้ปีนี้เฮ็ดยากแน่อยู่
โอ้ปีนี้เฮาคือสิได้มาอัปเดตกันของไอ้สันยาวๆเพราะว่ามีมีหลายสวนมีอีกสวนหนึ่งเป็นดินทราย
ครับ
ระหว่างดินเหนียวกับดินทรายนี่ดินใดยากกว่ากันครับอ้าย
ดินทรายยากยากหน้าฝน
โอ้
เพราะว่าไอ้ดินทรายมันสิอุ้มน้ำ
ครับ
ถ้าเป็นเหนียวเนี่ยเพิ่นตกมาเนี่ยเพิ่นสิแห้งไว
โอ
ถ้าดูแลเป็นค้นละอย่างกัน
ดูแลกันคนละอย่าง
ครับแต่ว่าหน้าแล้งนี่คือดินดากเพิ่นจะให้น้ำหลายกว่าถ้าดินทรายนี่ก็จะให้น้ำน้อยเพราะมันเก็บน้ำดีกว่ากัน
อ่า อืม
ดีคนละแบบ
ดีคนละแบบกันแต่ว่าก็ปลูกได้คือกัน
ครับ ปลูกได้คือกัน
เราต้องซ้อมแหน่จักหน่อยหนึ่ง
ครับต้องซ้อมต้องเบิ่งอาการเพิ่นนำ
ครับเอาแล้วน้ำในร่องจังซี่นี่คือจังอั่นบ่าวสีเห็นนี่ครับอ้ายน้ำในร่องมันมีผลต่อการโลนการหยังของบักทุเรียนเฮาบ่
ก็
ถ้าเฮาเฮ็ดแบบร่องแนวนี้
ไอ้บ่มีครับเพราะว่าหนึ่งเพิ่นกินระบบเทิงผิวหน้าดินนะครับ
ครับ
ระบบรากเพิ่นน่ะสิกินอาหารกินหยังอยู่ผิวหน้าดิน
ครับผม
ไอ้ตัวนั้นมันสิเป็นรากเทิงดมเพิ่นก็สิกินเทิงๆครับ
อ๋อการกินน้ำการดูดน้ำนี่จากเทิงๆอย่างเดียว
ครับ
ทั้งลุ่มนี่เฮาก็เฮ็ดไว้ก็บ่มีผล
ครับแล้วก็
โอ้
ก็ตีเรื่องหนึ่งดินเราบ่แห้งแรงจังซี้นะครับมันก็สิพื้นมันก็สิได้ชุ่มแหน่
โอ
เราให้น้ำไปส่ำหนึ่งก็พออยู่แหน่นะครับ
้ ครับก็ถือว่าเขาก็ภาคอีสานเนาะอ้ายเนาะ
ครับบ้านเราก็ตกเป็นสิมันเป็นที่นานะครับ
ครับนี่เป็นที่นาดีเลยครับพี่น้องครับนี่ก็คือแปลงข้างเคียงของนาไอ้สันเนาะครับเพิ่นก็สิเป็นที่นาทั้งเบิดครับดินแปลงนี่ค่อนข้างจะต่ำแล้วก็ดินเอาออกมานี่ก็เลยเป็นดินเหนียวเป็นดินดากเบิด
เป็นดินดากดินเหนียวเบิด
ดินเหนียวเบิดนะครับเป็นดินที่บ่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะดินบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์แนวนี้นะครับเพิ่มแร่ธาตุให้ดินได้จังใดไอ้สันใส่ ปรุงดินจังไดครับผม
ไอ้ เดี๋ยวนี้ก็ผมใส่อินทรีย์พันธุ์หกสามสาม
หกสามสาม
ครับปรับปรุงดิน ครับ
อืม
แต่โดนๆจังมาใส่พวกเคมีแน่
ครับ
ถ้าขึ้นจังซี่ก็ใส่แปดยี่สิบสี่นะครับบำรุงดอกไปนำ
อืม
ครับสลับกันครับอินทรีย์พันธุ์หกสามสาม
ครับ อินทรีย์พันธุ์หกสามสามนี่ใส่มาโดนเติบเนาะอยู่กับสวนนี่
ครับตะปลูกนะครับ
ครับ ก็ถือว่าใส่ได้ผลดีเด้ครับพี่น้องครับ ทางบ้านบ่าวศรีเพิ่นก็ใส่หลายเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็มองขายเพิ่นนี่ก็น้อยซะเหลือเกินอินทรีย์พันธุ์นะ <laughs> เพราะง่ายสิหายากอยู่นะครับเนาะแต่กินน่ะหลายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีหม่องขายปานใด นะครับก็เขามาสอบถามนำไปสันได้ค่าเพิ่นเอามาไว้แต่ใส่ทุเรียนของเพิ่นนะครับพี่น้องครับผู้ใดสิเข้ามาเบิ่งสวนเบิ่งไร่ของเพิ่น นะครับ มื้อนี้เพิ่นก็เดินระบบน้ำบ่าวศักดิ์ศรีก็มารบกวนเพิ่นนะครับ เดี๋ยวก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆมาสอบถามถึงวิธีการไปฝากพี่ฝากน้องเนาะมื้อนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเด้อครับพี่น้องเป็น อี พี แรกสำหรับปีหกแปดเดี๋ยวสิเข้ามาขอความรู้จากไอ้สันเรื่อยๆมีสองสวนเดี๋ยวขอความรู้ทั้งสองสวนหน่อยสันเนาะ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เทื่อหน้าครับไอ้สันครับ
ครับ
ขอบคุณในหลายๆอ้าย
ครับครับครับ
สวัสดีครับ